อาการเหล่านี้ไม่ควรจะละเลยนะคะ เช่นเดินเซปากเบี้ยว แต่มันเป็นแค่ชั่วขณะแล้วมันก็หายไปนะคะ วันนี้มีบทความมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่ตีพิมพ์วันนี้นะคะ เขาก็พูดถึงค่ะว่ากรณีที่มันมีอาการนะคะ แต่เพียงเล็กน้อยก็ตามอาจจะเป็นแล้วก็หายไป อันนี้คือสัญญาณเตือนว่าเราควรจะไปพบแพทย์ค่ะ ก่อนที่มันจะเป็นจริงๆนะคะ อาการพวกนี้เขาเรียกว่า ที ไอ เอ ภาวะขาดเลือดชั่วคราวในสมองค่ะ ซึ่งคนอเมริกันเนี่ยเขามีเป็นกันนะคะ ประมาณ สองแสนสี่หมื่น คนในแต่ละปี ที ไอ เอ มันก็คือภาวะที่เอ่อเลือดนะคะไม่สามารถที่จะโฟลว์หรือว่าไหลเวียนในสมองในจุดใดจุดหนึ่งได้อย่างเพียงพอค่ะ แล้วใครที่มีความเสี่ยงบ้างนะคะ คนที่อยู่ในกลุ่มที่เป็นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง คนที่มีปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของหัวใจอยู่เดิม อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการเอาง่ายๆ คือรีบไปหาคุณหมอจะดีที่สุดค่ะ